สวัสดีครับ วันนี้เรามาปลูกหญ้าแพงโกล่ากันครับ หลังจากที่เมื่อวานฝนตกไปอย่างหนักเลยครับ วิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่าของเราจะใช้วิธีไถร่องแล้วนำพันธุ์หญ้าไปละเลงตามนะครับผม หญ้าแพงโกล่านะครับผมเป็นหญ้าที่มีโปรตีนสูงมากนะครับ จะอยู่ประมาณที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เหมาะสำหรับตัดทำหญ้าแห้งนะครับ หรือให้กินเป็นสดๆก็ได้นะครับ หญ้าแพงโกล่าในการตัดตอแรกนะครับผม แนะนำให้ตัดอยู่ในช่วงอายุ หกสิบ วันนะครับผมสำหรับตอแรกนะครับ หลังจากนั้นครับตอสองตอสามก็ตัดทุกๆ สี่สิบ วันนะครับผมอีกหนึ่งวิธีในการปลูกนะครับ ก็คือการละเลงหญ้าลงไปนะครับผม แล้วก็เดินย่ำแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้หญ้าติดง่ายขึ้นนะครับผม เราก็จะเดินเหยียบแบบนี้ในการปลูกครั้งนี้ก็เป็นการปลูกในบนพื้นที่ที่เป็นหญ้าเนเปียมาก่อนนะครับผม เราตัดไม่ทันนะครับ มันแก่ทิ้งก่อน เราเลยตัดสินใจมาปลูกเป็นหญ้าแพงโกล่าดีกว่านะครับผม เพราะว่าจัดการง่ายนะครับผม สามารถตัดเสร็จก็ยกให้วัวได้เลยอะไรอย่างนี้ครับ ไม่ต้องไปบดต่อเหมือนหญ้าเนเปียนะครับผม